ดีค่ะกับมิบทิพย์ แชนแนล ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงไทม์ไลน์นะคะ ปัจจุบันนี้ตอนนี้บันทึกเทปนะคะ วันที่ สิบสาม เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันสงกรานต์พอดีนะฮะแน่นอนเรื่องที่ทราบกันปัจจุบันคือโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดหนักทั่ววงการไปเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นหลายคนก็พะวงว่าเฮ้ยถ้าสมมติกูเป็นอะไรกูติดขึ้นมาไทม์ไลน์ สิบสี่ วันกูไปไหน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปิดไทม์ไลน์ในโทรศัพท์มือถือ Android หลายคนอาจจะจำไม่ได้นะคะ เวลาไปไหนอาจจะจือจำจดไม่ได้ไปนู่นไปนี่ไปนั่น ไม่ได้แน่นอน สิบสี่ วัน ถ้าคนจำได้ก็ถือว่าโชคดีไป เพราะฉะนั้นหลายคนต้องมาทำวิธีนี้เพื่อจดจำไทม์ไลน์ตัวเอง สิบสี่ วัน มีบริการทาง Google Map นั่นเองนะคะ เราไปดูกันเลย วิธีทำก็คือนะคะ กดไปที่ Google Map นะ ซึ่งเจ๊หมิบเนี่ยเปิดบริการไปแล้ว ซึ่งถ้าท่านใดที่เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะมีการให้เปิดบริการใหม่ คุณต้องเปิดบริการเพื่อจดจำตำแหน่งที่คุณไปใน Google Map ทันทีนะคะ ไม่ต้องสนใจว่าคุณจะเดินทางหรือไม่เดินทาง คุณเดินทางหรือไปไหน โดยที่คุณไม่ต้องใช้ Google Map Google Map จะบันทึกข้อมูลให้คุณเลยว่าคุณไปตรงไหนเวลาไหน อ่ะ เรามาดูขั้นตอนกดมาที่ Map เสร็จแล้วนะคะ มาที่มุมขวาบนที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเรา หลายคนบางคนอาจจะยังไม่มีก็ไปกดบันทึกเอ่ยกดสมัครได้เลยนะคะ ก็คือใช้ Gmail สมัครนั่นเอง กดไปที่มุมขวาของเราเสร็จ โอ้ย เราก็มาที่ Timeline นะคะ ตรง Timeline เสร็จปุ๊บ ถ้าคนมาใหม่เห็นไหมคะ มันจะโชว์ไทม์ไลน์ทันที ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ ตอนนี้ดิฉันสมัครใช่ไหมคะ เปิดมันจะอยู่ที่แขวงสวนหลวง มันจะโชว์ทันทีว่าเราอยู่ไหน เวลาเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวให้กดดูไปเลยนะ เดี๋ยวเราดูกัน ดูรายละเอียด นี่ เขตสวนหลวง คือมันจะแจ้งว่าคุณไปไหนที่ไหนยังไง หลายคนเปิดมายังไม่เป็นอย่างนี้ก็ต้องไปกดเปิดทุกอย่างก่อนนะคะ กดเปิดมันก่อนนะฮะ แล้วก็ไปกดเปิดตรงนี้มุมขวาไปกดที่การข้อมูลของคุณ พวกนี้ ถ้าท่านใดพวกนี้ยังไม่เปิดนะคะ ประวัติตำแหน่งกิจกรรมบนเว็บพวกนี้ยังเปิดให้ไปกดเปิดให้หมดนะคะ แล้วคุณจะเริ่มจดจำไทม์ไลน์ของคุณได้เลยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นั่นคือสิ่งง่ายๆที่ควรเรียนรู้ไว้ในยุคภาวะของโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะฮะ หลายคนจำไม่ได้แน่นอน สิบสี่ วันมึงไปไหน เพราะฉะนั้นไปเปิดซะ ขอบคุณค่ะ